สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึง เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้สัดส่วนนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อนนะคะ สัดส่วนก็จะมี2อย่างก็คือสัดส่วนตรง กับสัดส่วนผกผันนะคะ สัดส่วนตรงเป็นยังไงก็คือสัดส่วนที่ได้จากการเปลี่ยนแปลงค่าของปริมาณ A และปริมาณ B ไปในทางเดียวกัน อย่างเช่น ถ้าปริมาณ A เพิ่มขึ้น เท่าตัวปริมาณ B ก็จะเพิ่มขึ้นเท่าตัวเหมือนกันนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราซื้อปากกา2ด้ามราคา10บาท ถ้าเราซื้อ5ด้ามราคาก็ต้อง เพิ่มขึ้นเหมือนกันใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือสัดส่วนตรง ทีนี้สัดส่วนผกผันเป็นยังไงนะคะ ก็คือ สัดส่วนที่ได้จากการเปลี่ยนแปลง ปริมาณของ A และ B ที่ เป็นไปในทางกลับกันนะคะ ก็อย่างเช่น ถ้าปริมาณ A เพิ่มขึ้นเท่าตัวปริมาณ B ก็จะ ลดลง เท่าตัวเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือสัดส่วนผกผัน ถ้ายกตัวอย่างก็อย่างเช่น ถ้าเราจ้างคนงาน10คน ทำงานชิ้นหนึ่งเสร็จในเวลา5วันนะ 10 คนถ้าเสร็จใน5วัน แต่ถ้าเราเพิ่มจำนวนคนขึ้นเป็น15คน ถามว่าจำนวนวันก็ต้องลดลงใช่ไหมคะ 10 คนทำงานเสร็จ5วัน ถ้า15คน ก็ต้องทำงานเสร็จน้อยกว่า5วันนะ เพราะว่าจำนวนคนเพิ่มขึ้นระยะเวลาในการทำก็จะ ลดลงนะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นสัดส่วนผกผันนะคะ ทีนี้วิธีการแก้โจทย์ปัญหานะคะ จะมีวิธีการ 3 ข้อนะคะ มีขั้นตอน 3 ข้อ ข้อที่1ก็คือ กำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ให้หากำหนดตัวแปรนะคะ ขั้นที่1 ขั้นที่2ก็คือเขียนสัดส่วนแสดงอัตราส่วนที่กำหนดให้2อัตราส่วน โดยให้สิ่งที่เปรียบเทียบกันในแต่ละอัตราส่วนเป็นลำดับเดียวกันนะคะ เช่น ถ้าเรามีตัวนี้อัตราส่วน 180 ต่อ 1.5 เท่ากับ x ต่อ 4 นะ ข้างบนเป็นอะไรนะคะ เป็นอัตราส่วนที่แสดงระยะทางนะคะ ต่อเวลาใช่ไหมคะ ข้างบนก็เป็นระยะทางเหมือนกันนะคะ ข้างล่างก็เป็น เวลาเหมือนกันนะคะ ขั้นตอนที่ 3 ก็คือหาค่าของตัวแปรนะคะ ถ้าเราดูอย่างนี้เราจะมองไม่ออก เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างนะคะ ขั้นที่ 1 อย่าลืมว่าต้องกำหนดตัวแปร ขั้นที่ 2 เขียนเป็นสัดส่วนออกมานะคะ ขั้นที่ 3 ก็คือหาค่าของตัวแปร เราไปดูตัวอย่างที่ 1 นิดต้องการประเมินราคาผ้าที่จะใช้ตัดเสื้อ ด้วยผ้าชนิดเดียวกันกับที่เพื่อนของเธอซื้อมานะคะ เพื่อนเธอซื้อมา 6 เมตร ราคา 1,500 บาท แต่นิดต้องใช้ผ้าเพียง 2.5 เมตร จงหาราคาที่นิดประเมินได้ นะ เพื่อนเขาซื้อผ้ามาเนี่ย 6 เมตร ราคา 1,500 บาท แต่สำหรับนิดนะคะ เขาอาจจะตัวเล็กใช่ไหมคะ เขาก็จะใช้ผ้าเพียง 2.5 เมตร ถามว่าตรงนี้จะเป็นสัดส่วนตรงหรือสัดส่วนผกผัน ผ้า 6 เมตร ราคา 1,500 ถ้า 2.5 เมตร ราคาก็ต้องเป็นยังไงคะ ก็ต้องลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นจาก 6 เมตร มาเป็น 2.5 เมตร จาก 1,500 ก็ต้องลดลงมาเหมือนกันนะ ลักษณะนี้เขาจะเรียกว่าเป็นสัดส่วนตรงนะคะ เรามาเริ่มเลยวิธีการ วิธีทำนะคะ อันแรกเลยเราก็เขาบอกว่าอะไรนะ กำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ให้หา ตอนนี้โจทย์ให้หาอะไร หาราคาที่นิดประเมินได้ใช่ไหมคะ เราก็บอกว่า ให้ นิด ซื้อผ้า 2.5 เมตร ราคาเท่าไหร่คะ เราทราบหรือยัง เรายังไม่ทราบ เราก็ให้เป็นราคา A บาท ต่อไปจากโจทย์ เราทราบอะไรจากโจทย์ โจทย์บอกว่า เพื่อนเขาเนี่ยซื้อผ้า 6 เมตร ราคากี่บาทคะ 6 เมตร 1,500 บาท อันนี้ก็คือเรารู้นะคะจากโจทย์กำหนดมา ทีนี้ เรากำหนดตัวแปรแล้วขั้นที่ 2 ทำอะไรเอ่ย เขียนสัดส่วนนะคะ แสดงอัตราส่วนที่กำหนดให้ 2 อัตราส่วน เขียนสัดส่วน เขียนยังไงล่ะ เขียนสัดส่วนได้เป็น เดี๋ยวเว้นบรรทัดก่อน เขียน สัดส่วน ได้เป็นอะไรคะ เป็นอัตราส่วนระหว่างอะไรคะ ก็คือ ผ้าที่ซื้อมาเป็นเมตรต่อราคาใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น 2.5 ส่วน A เท่ากับ 6 ส่วน 1,500 ทีนี้เราได้สัดส่วนอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะหาค่า A นะคะ จะได้เราเรียนมาแล้วนะคะ เราก็คูณไขว้เลย เอา A คูณ 6 ก็จะได้ 6A เท่ากับ 2.5 คูณ 1,500 เพราะฉะนั้นก็จะได้ A เท่ากับ 2.5 คูณ 1,500 ส่วน 6 ได้ A เท่ากับอะไรเอ่ย ก็จะได้ A เท่ากับ 625 นะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปคำนวณเองนะคะ ตรงนี้ ได้ A เป็น 625 นั่นหมายความว่า เราก็ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้น นิด ซื้อผ้า 2.5 เมตร ในราคาเท่าไหร่คะ ก็คือ A ก็คือ 625 บาท ก็จะเป็นคำตอบเลยนะคะ ตอบ 625 บาท เสร็จเรียบร้อยข้อที่ 1 ทีนี้มาดูข้อที่ 2 ชาติและนิดร่วมลงทุนทำธุรกิจ โดยตกลงที่จะแบ่งส่วนกำไรตามจำนวนเงินที่ลงทุน ถ้านิดลงทุน 20,000 บาท จะได้รับส่วนแบ่งกำไร 2,200 บาท จงหาส่วนแบ่งกำไรของชาติเมื่อชาติลงทุน 45,000 บาท ตรงนี้เราก็มาดูว่าเป็นสัดส่วนตรงหรือผกผัน ดูนะ นิดลงทุน 20,000 ได้กำไร 2,200 ชาติลงทุนไป 45,000 ก็คือมากกว่านิดอีกนะ เพราะฉะนั้นกำไรที่ชาติจะได้ก็ต้องเป็นยังไง มากกว่าหรือน้อยกว่า 2,200 ก็ต้องมากกว่านะ เพราะว่าเขาลงทุน มากกว่านะคะ เขาแบ่งเงิน กำไรเนี่ยตามจำนวนเงินที่ลงทุนนะ ถ้าลงทุนน้อยก็ได้น้อย ลงทุนมากก็ต้องได้ มากกว่านะคะ อันนี้ก็เป็น สัดส่วนตรงนะคะ ทีนี้ เราก็มา หาคำตอบนะคะ ขั้นที่1ทำอะไร กำหนดตัวแปรใช่ไหมคะ เราก็บอกว่า เราทราบอะไรเนี่ย เราทราบแล้วเขาให้หา ส่วนแบ่งกำไรของชาติใช่ไหมคะ เราก็บอกว่า ชาติ ลงทุนไปเท่าไหร่ 45,000 บาท เขาได้กำไรกี่บาท เราก็ยังไม่ทราบใช่ไหมคะ เราก็ให้กำไรเป็น 4 บาทแล้วกัน ทีนี้จากโจทย์เราทราบอะไร จากโจทย์เราทราบว่านิดลงทุน 20,000 บาท เขาได้กำไร ได้ส่วนแบ่งกำไรเท่าไหร่ 2,200 บาท ขั้นที่1กำหนดตัวแปรไปแล้วใช่ไหมคะ ขั้นที่2เขียนเป็นสัดส่วนใช่ไหม เขียนสัดส่วน ได้เป็น สัดส่วนก็คือเป็นอัตราส่วนระหว่าง เงินลงทุนกับส่วนแบ่งกำไรใช่ไหมคะ ก็จะเป็นอะไรคะ อันแรกก็จะเป็น 45,000 ส่วนอะไรกำไรก็คือได้ 4 อีกอัตราส่วนหนึ่งก็คือ ลงทุนไป 20,000 ได้กำไรเท่าไหร่ล่ะ ได้กำไรก็คือ 2,200 จะได้เราก็ หาค่า C นะคะ คูณไขว้ C คูณกับ 20,000 ก็จะได้ 20,000 C เท่ากับ 45,000 คูณกับ 2,200 เพราะฉะนั้น C จึงเท่ากับ 45,000 คูณ 2,200 หาร 20,000 ก็จะได้ C เป็นเท่ากับอะไรล่ะ เราก็คำนวณออกมานะคะ ได้เป็น 4,950 บาท C คืออะไรคะ C ก็คือ ส่วนแบ่งกำไรที่ชาติจะได้รับนะคะจากการลงทุนไป 45,000 บาทนะคะเราก็ตอบเลยนะคะ ดังนั้น ชาติ จะได้ ส่วนแบ่งกำไร 4,950 บาท ก็ตอบเลยนะคะ 4,950 บาท เสร็จเรียบร้อยนะคะ สองตัวอย่างนี้นะคะเป็น โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับ สัดส่วนตรงนะคะ เดี๋ยวสัดส่วนผกผันนะเราจะมาพูดถึง ในคลิปหน้านะคะเราจะมาพูดถึงตอนนั้น ซึ่งวิธีการก็จะคล้ายๆกันนะคะก็คืออันที่หนึ่งก็คือกำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ให้หาอันที่สองก็คือเขียนสัดส่วน นะ ประเด็นก็คือตรงนี้แหละข้อที่2นี่สำคัญนะเขียนสัดส่วนถูกไหมนะคะถ้าเขียนถูกก็เราก็จะทำถูกไปเลยนะคะ แต่ถ้าเขียนตรงนี้ผิดก็ผิดนะคะส่วนข้อที่3ก็คือการหาค่าตัวแปรนะคะ เอา2ตัวอย่างนี้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ